ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์เรื่องผู้ที่น่ารัก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบด้วยธรรมแปดอย่างนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ที่น่ารัก น่าพอใจ น่าเคารพ น่าสรรเสริญ ของเพื่อนผู้ปฏิบัติพรหมจรรย์ด้วยกัน ธรรมแปดอย่างอะไรเล่า แปดอย่างคือ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ต้องการลาภ สอง เป็นผู้ไม่ต้องการสักการะ สาม เป็นผู้ไม่ต้องการทำตัวให้เด่น สี่ เป็นผู้รู้จักกาล ห้า เป็นผู้รู้จักประมาณ หก เป็นคนใจสะอาด เจ็ด ไม่เป็นคนพูดมาก แปด ไม่เป็นคนมักด่าว่าร้ายเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบด้วยธรรมแปดอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ที่น่ารัก น่าพอใจ น่าเคารพ น่าสรรเสริญของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันแล